ของกันและกันมาแล้วถูกปะคะ
ใช่
ให้อะไรเขา
หืม เอาอีกเลย
อีกแยะคำถามนี้อีกแยะ
คำถาม
ไม่ได้ให้อะไร
การ์ดไง
ไม่ให้ค่ะอะไรเขาเลยเหรอ
เออนั่นแหละก็การ
การ์ด
ให้แต่การ์ดแล้วในการ์ดเขียนว่าอะไรคะ
อวยพรอะไรอย่างเงี้ย สุขสันต์วันเกิดอะไรเงี้ย
ให้กับมือเขาเลยปะ
ใช่
แล้วเขามีปฏิกิริยาอะไรบ้าง
ก็ขอบคุณอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณเฉยๆเหรอ
ขอบคุณแบบยิ้มฟันทูนๆมา
อะไรนะ ฟันทูนทูน
ฟันทุนทูน
ฟันเหยินค่ะฟันเหยิน
ฟันทุนทูนคืออะไรอ่ะ
ฟันเหยิน
ฟันเหมือนกัน
ฟันเหยินออกมาไง
คือแบบเข้าใจป่ะคือแบบบางทีคำอะไรที่คุยกันสองคนเราก็ไม่ค่อยเข้าใจใช่ไหม แต่เขาเข้าใจเขารู้กันเองอ่ะแล้ววันเกิดไว้เนทให้อะไร
ภาษาใต้
เหมือนกันไม่อะไรมากครับ
ก็ให้การ์ดแล้วในการ์ดเนทเขียนมาว่าไง
ก็ Happy Birthday ไปก็ยิ้มทูนๆอีก
ไปทูนทูน ฟันเหยินไงฟันออกมา
ยิ้มทูนมันคืออาการยังไงอ่ะ
ฟันเหยินไง
ยิ้มแบบหนาวอะเหรอ
ฟันออกอ่ะเหยินออกมาเออ
ไปแปลให้หน่อย
เออทุนเอาทุนทูนอ่ะนี่คำนิยามว่าทุนทูนอ่ะ
อ้าวฟันทูน
คือ
ฟันเหยินไง
ภาษาใต้ทูนคือภาษาใต้เหรอคะมา
กล้า
อ๋อฟันออกปาก
อ๋อภาษาใต้เหรอ
เออ
เอ้า
อ่า
ตัวเองยังไม่รู้เลย
ไม่รู้อยู่เลย
ภาษาใต้พูดได้ไง
เออตัวเองไม่รู้แต่ตัวเองก็พูดได้ว่าฟันทุนทูนอ่ะ
เพื่อนพูดไง
ไอเราก็โมเมว่าเป็นภาษากลางไง
เฮ้ย
ทูนอ้าวแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟันเหยิน
ตายแล้ว ฟันเหยิน
เหยินไง
เหรอ เหยินมันดูร้ายแรงอ่ะ ทูนมันดูน่ารักกว่าไง
คือเนททูนและน่ารักใช่ปะ
ฟันเหยินแล้วมันนึกถึงกระต่ายเลยอ่ะ ไม่รู้ดิ
ฟันทูนมันดูน่ารักนะคะทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นทุกคนต้องไปทำฟันให้ทูนนะ
ทูนดูน่ารักกว่า
<laughs> เวลาเชียร์คอนเสิร์ตไปเนี่ยก็
ทำดิ
เวลาเจอกัน ว่าไงเมง
ให้ผู้คนเชียร์ไปเน็ตไป
มาไม่ได้บางคนเดี๋ยวฟันหลุด เดี๋ยวแล้ววุบออกมาทำไงล่ะ โอ้แต่ก็เก๋นะไว้ ไป ฟันทุนทูน
คือใครทำอย่างนี้ก็รู้เลยไงว่าเป็นใครทำอะไรอะไร
โอ้ เรามีนี่แล้วใช่ไหมทำมือ5 7แล้วถูกป่ะ
อ่า
ฉันทำฟันทูนด้วยนะจ๊ะตัวเธอ คืนนี้
ทำไมเป็นแฟนคลับทำไมต้องลำบากขนาด
กลับไปทำฟันถ่ายรูปทำฟันทูนหมู่แล้วอัพลงนะจ๊ะ แล้วก็รอนี่ไงฟันทุนทูน
เป็นเลิศเนี้ย
ต่อไปนี้ก็ไม่ต้องเรียกไฟเน็ตนะจ๊ะ
ไปจูนจูน
เม่ง เหนียง
เหม่งเหนียงจูนจูน
เม่งเหนียงฟันทูนนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวรู้สึกว่า